ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์ สภาที่ พี่น้องมวลชนคนดีมาล้อมรวมพลังกัน ติดอาวุธทางปัญญาปราบ พลังชั่ว ส่งเสริมพลังดีเพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิต ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเราโดยเฉพาะเรื่องราวของการเมืองนั้นก็ เริ่มที่จะส่งผล ดีร้ายชัดเจนไปเรื่อยๆนะ คนดีก็เริ่มเห็นพลังดีที่ออกฤทธิ์ไปเรื่อยๆนะออกฤทธิ์ให้ได้ชัยชนะให้ได้ประโยชน์สุขไปเรื่อยๆ ส่วน นะพลังชั่วก็ออกฤทธิ์ให้เกิดความพ่ายแพ้ นะเกิดทุกข์โทษภัย นะเกิดหายนะไปเรื่อยๆนะ ความจริงก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นไปเป็นลำดับ นะแต่ละท่านคนดีทุกท่านช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างอย่างยอดเยี่ยม นะ ทั้งมีการ รวมพลังกันนะในชุด ที่มากันได้ที่ ชมัยมรุเชษฐ์ทั้งที่มาประจำทั้งที่จรมานะแล้วก็ โดยเฉพาะการรวมพลังครั้งใหญ่ นะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยี่สิบแปดมิถุนา หกแปดนะพี่น้องทั่วประเทศก็เสียสละกันมานะคนดีคนมีปัญญามีความกล้า ก็เสียสละกันมาล้อมรวมพลังกัน เพื่อปราบพลังชั่ว นะส่งเสริมพลังดี นะหลายหมื่น นะเป็นกว่าแสนท่านอย่างนี้เป็นต้น นะนี่เป็นพลังความดี ของอารยธรรมในประเทศไทยที่เป็นสุดยอด เป็นสุดยอดแห่งพลังความดี ที่จะคุ้มครอง นะประเทศไทยของเราที่จะปราบพลังชั่ว นะส่งเสริมสร้างสรรค์พลังดี เรามา ดูเนื้อหาสาระ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้และอาจารย์จะอธิบายรายละเอียด ลึกซึ้งขึ้นไปเป็นลำดับ อาจารย์วิเคราะห์สักสองสามประเด็นก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาพระไตรปิฎกนะเพื่อให้พี่น้องได้ เห็นความจริง จริงๆก็เป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อยู่แล้วนะและเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดในประเทศไทยของเรา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศฏฐามโนมยา ใจหรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นพลังในใจนี่แหละเป็นพลังที่สร้างผล ดีหรือร้ายให้กับชีวิตแต่ละชีวิต ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าการคิดพูดทำดีหรือไม่ดีก็จะสร้างผลดีหรือไม่ดีให้กับผู้นั้นใน ภพชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะ ดังนั้นสิ่งที่ชีวิตได้รับอยู่ในทุกปัจจุบัน ก็คือผลจากการกระทำในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกัน รับผลแล้วส่วนที่หมดฤทธิ์ก็จะหมดฤทธิ์ไปส่วนที่ยังไม่หมดฤทธิ์จะรวมกับอดีตและปัจจุบันอีก นะก็ออกผลอ้าวส่วนที่หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์ไปส่วนที่ยังไม่หมดฤทธิ์ก็จะไปรวมกับอดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วน อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผู้ที่มีปัญญาจึงทำทุกปัจจุบันนั่นแหละให้ดีที่สุด ให้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองและผู้อื่นเป็นประโยชน์ทางธรรมที่แท้จริงเป็นความสุจริตเป็นประโยชน์ทางธรรมที่แท้จริง น่าก็จะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ที่ถูกตรงตามธรรมอย่างแท้จริง ซึ่งก็เคยอธิบายเคยใช้หลักวิทยาศาสตร์มาอธิบายพี่น้องเข้าใจง่ายๆในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วนะ ว่า นักวิทยาศาสตร์นี่พบว่าทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมด ชีวิตเราวัตถุข้าวของใดๆพอแยกสลายไปจนถึงที่สุดแยกให้เล็กที่สุดเลยจน สุดที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดแล้วพอมารวมกันก็จะเป็นวัตถุ อยู่อย่างนี้ตลอดกาลนาน เสร็จแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า คลื่นแม่เหล็กเหล่านี้นั้นน่าจะสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกัน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์เอกของโลกก็ยืนยันว่า คลื่นเหล่านี้นะ เป็นทฤษฎีสัมพันธภาพนั้นเขาสัมพันธ์กันหมดในเชิงดูดเชิงผลัก จะดูดกันก็ได้ผลักก็ได้เชิงกอบก่อเชิงทำลายก็ได้ สิ่งเหล่านี้สัมพันธ์กันหมดไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์กัน ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เอาคลื่นแม่เหล็กนี่แหละเป็นโปรแกรมคำสั่งใส่เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วสั่งการให้สร้างผลเช่น สร้างให้ เกิดภาพแสงสีเสียงก็ได้อย่างคลื่นโทรทัศน์คลื่นมือถือก็สร้างภาพแสงสีเสียงได้ทำความร้อนความเย็นก็ได้ให้โดรนเหาะไปเหาะมาก็ได้ให้ประตูเปิดปิดก็ได้โดยที่คนนั้นไม่ต้องเอามือไปจับไม่ต้องไปทำหรอกนะคลื่นแม่เหล็กที่มองไม่เห็นน่ะเป็นตัวดำเนินการเองทั้งหมด สร้างผลเองทั้งหมดเลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องมีพลังสร้างผลจึงจะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีพลังสร้างผลนั้นผลนั้นจะเกิดไม่ได้ วัตถุจะไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่มีแรงมากระทำ วัตถุจะไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่มีแรงมากระทำ เพราะฉะนั้นวัตถุต่างๆที่เคลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีแรงกระทำทั้งนั้นแหละมันถึงจะเคลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพอนักวิทยาศาสตร์รู้ก็เลยใส่คลื่นแห่งโปรแกรมคำสั่งนั้นเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สั่งการให้วัตถุเลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้ได้หมดชั้นใด คลื่นแห่งการคิดพูดทำดีหรือไม่ดีในจิตวิญญาณของผู้นั้นผู้นั้นก็ชั้นนั้นเหมือนกัน สามารถที่จะเลื่อนสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาในชีวิตได้ผลักดันสิ่งที่ดีหรือไม่ดีออกไปจากชีวิตได้ โดยถ้าคิดพูดทำดีก็จะเป็นคลื่นที่ดี เป็นคลื่นจิตวิญญาณที่ดีเป็นคลื่นแม่เหล็กที่ดีบันทึกไว้ในจิตวิญญาณของผู้นั้นเรียกว่าบันทึกโปรแกรมคำสั่งใส่โปรแกรมคำสั่งเข้าไปในจิตวิญญาณคำสั่งในการสร้างผล พระพุทธเจ้าเรียกพลังอันนี้ว่าวิบาก วิบากนี่มีทั้งดีทั้งร้ายวิบากเป็นพลังสร้างผล วิบากดีสร้างผลดีวิบากร้ายสร้างผลร้าย เมื่อคิดพูดทำดีก็เป็นคลื่นแม่เหล็กดีที่ ทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยนะเป็นโปรแกรมคำสั่งบันทึกไว้ในจิตวิญญาณซึ่งคลื่นนี้ในธรรมิกสูตรพระไตรปิฎกที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบพระพุทธเจ้าตรัสว่าทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยสามารถทำให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวโคจรปกติ ส่งพลังงานมาปกติ เป็นพลังงานที่ดีมาเพราะเป็นคลื่นที่ดี ทำให้ฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่ดีแล้วก็ทำให้ข้าวกล้าเจริญงอกงามดีคนกินโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะแข็งแรงอายุยืนพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้แล้วก็จะดูดดึงสิ่งดีๆในแง่เชิงต่างๆมาสร้างผลดีให้กับชีวิตแล้วผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิต นะตรงกันข้ามเวลาคิดพูดทำไม่ดีนะก็เป็นคลื่นที่ไม่ดีบันทึกไว้ในจิตวิญญาณ นะเป็นพลังสร้างผลที่เป็นวิบากร้าย เป็นพลังสร้างผลร้ายพลังนี้ก็เป็นโปรแกรมคำสั่งที่ทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวนะเป็นคลื่นแม่เหล็กที่ทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวทำให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวโคจรผิดปกติ ส่งพลังงานมาผิดปกติฤดูกาลผิดปกติเป็นฤดูกาลที่ไม่ดีแล้วก็ ข้าวกล้าก็ ผิดปกติไม่สามารถเจริญงอกงามดีได้ ผลก็คือ คนกินนั้นก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บมากและอายุสั้น เรี่ยวแรงกำลังน้อยโรคภัยไข้เจ็บมากอายุสั้น นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็จะดูดดึงสิ่งเลวร้ายในแง่เชิงต่างๆเข้ามาในชีวิตสร้างสภาพร้ายๆในชีวิตแล้วก็ผลักดันสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในธรรมิกสูตรนะพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบ นะยิ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าใครก็ตามถ้าคิดพูดทำดีกับหมู่ชนที่ มีอริยธรรมก็ยิ่งเป็นวิบากดีที่เป็นทวีคูณ นะเป็นผลดีที่เป็นทวีคูณผู้ที่หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับ ยิ่งคนดีเหล่านี้สานพลังกันยิ่งทำให้เกิดผลดีได้มากที่สุดเป็นวิบากดีที่มากที่สุดที่สามารถปราบความชั่วร้ายได้มากที่สุด ส่งเสริมสิ่งที่ดีได้มากที่สุด ตรงกันข้าม ผู้ที่คิดพูดทำไม่ดีกับผู้ที่มีอริยธรรม นะก็จะมีวิบากร้ายเป็นทวีคูณ อันนี้เป็นวิบากร้ายเป็นทวีคูณกว่าปกติทั่วไป ก็จะทำให้เกิดความพ่ายแพ้ความเดือดร้อนความเลวร้ายหายนะได้มากกว่าทั่วๆไป นะยิ่งทำไม่ดีกับคนดีที่รวมพลังกันมากๆยิ่งเป็นวิบากร้ายที่มาก รุนแรงยิ่งกว่าโจรหัวโจกนะทำความพินาศให้กับโจรหัวโจก นะรุนแรงยิ่งกว่าเล่นการพนันหมดเนื้อหมดตัว ไม่เหลืออะไรเลยนะการทำไม่ดีกับอริยธรรมร้ายกว่านั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนั้น นี่เป็นสัจธรรมที่เราก็จะได้ตามพิสูจน์กัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ต่อให้คนนั้นนะนะมีอำนาจทางโลกขนาดไหนอำนาจทางเงินทางการเมืองทางเพื่อนฝูงเลวๆจะมีอำนาจ โอ้โห เลวร้ายทางโลกขนาดไหนจะมีอำนาจทางโลกขนาดไหนแล้วตัวเองนะทำเลวทำผิดอริยธรรมแล้วก็ทำไม่ดีกับผู้ที่มีอริยธรรม เขาไม่เชื่ออริยธรรม แล้วหนักยิ่งไปทำไม่ดีกระทบกับผู้ที่มีอริยธรรมยิ่งเป็นวิบากร้ายที่หนัก ต่อให้มีอำนาจทางโลกขนาดไหนก็จะพินาศทั้งหมดหายนะทั้งหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น อย่างระบอบทักษิณเนี่ยเขามาทำไม่ดีเนี่ยเขาไม่เชื่ออริยธรรมเขาไม่เชื่อกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้ง เพราะถ้าเขาเชื่อเขาจะไม่ทำชั่ว นะระบอบทักษิณทั้งตัวเขาและคณะทั้งหลาย แล้วก็พากันทำสิ่งที่ไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลย นะแล้วนอกจากเขาไม่เชื่ออริยธรรมนี้แล้ว นะไม่เชื่อการหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับนั้นจะเป็นประโยชน์ที่แท้จริงต่อตนเองและผู้อื่นอย่างยอดเยี่ยมที่สุดเขาไม่เชื่อ แต่เขาไปเชื่อหายนะธรรม นะเขาไปเชื่อหายนะธรรมเขาไม่เชื่ออริยธรรม เขาไปเชื่อหายนะธรรมเขาไปเชื่อนรกอเวจีธรรม เขาไปเชื่ออเวจีธรรม นะอเวจีก็คือนรกก็แหละเขาไปเชื่อธรรมะที่พาไปนรก พาไปสู่ความเดือดร้อนเลวร้ายโดยเขาหลงว่านั่นจะเป็นความสุข เขาเชื่อการกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวกอบโกยอำนาจเข้าส่วนตัวแม้คนอื่นจะเดือดร้อนเท่าใดเท่าใดเขาก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเขา และสิ่งเลวร้ายต่างๆจะเข้ามาไม่ถึงชีวิตเขาเขาเชื่อว่าอำนาจเงินที่มีอำนาจการเมืองที่มีอำนาจเพื่อนชั่วใดๆที่มีจะคุ้มครองชีวิตเขาได้ จะป้องกันอันตรายต่างๆไม่ให้เข้ามาในชีวิตเขาได้ ซึ่งเขาคิดผิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าอันนั้นเป็นการคิดที่ผิด เป็นการคิดที่ผิด มันจะนำสิ่งเลวร้ายเข้ามาสู่ชีวิตเขาชนิดที่ว่า อำนาจทั้งหลายที่เขามีจะป้องกันไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอำนาจใดป้องกันวิบากร้ายจากความชั่วร้ายที่ตัวเองทำได้ไม่มี เวลาวิบากร้ายออกฤทธิ์นี่เขาทะลุหมดอำนาจการเมืองอำนาจการเงินอำนาจเพื่อนชั่วอำนาจใดๆใดๆนี่ ไม่มีทางขวางได้ ไม่มีทางขวางได้จะสร้างกำแพงอะไรกั้นจะไปเหินฟ้าเดินน้ำดำดินไปอยู่ตรงไหนตรงไหนพระเจ้าตรัสว่าไม่มีที่หลีกเล้น จะไม่สามารถหลีกเล้นจากภัยอันตรายจากวิบากร้ายที่ตัวเองทำได้ วิบากร้ายนั้นจะทำให้เกิดหายนะขึ้น นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ นะ ยิ่งถ้าทำสองชั้นเลยหนึ่งไม่เชื่อถืออริยธรรมก็ไปทำอเวจีทำหายนะธรรมอยู่อย่างนั้น ไปทำความชั่วอยู่อย่างนั้นนั่นก็เป็นวิบากร้ายแล้วยิ่งชั้นที่สองในพยาสนาสูตรทำกระทบกับคนดีที่มีอริยธรรมเลยทำให้คนดีมีอริยธรรมต้องลำบากต้องเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นอยู่ในสังคมไทยเนี่ยถ้าคนชั่วมากอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวนะก็ โอ้โหสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมไปหมดอย่างนี้เป็นต้นนะ คนในสังคมก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าหรือทำประเด็นใดประเด็นใดให้มันเกิดความเดือดร้อนขึ้นนะหรือทำให้คนดีมีอริยธรรมก็ต้องลำบากมาไล่เขาอย่างนี้เป็นต้นนะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลำบากเสียเวลาเวลาเสียเงินทอง โอ้โหต้องมาหลอมรวมพลัง ไล่คนชั่วปราบฤทธิ์ชั่วของคนชั่วอยู่เนี่ยนะอย่างนี้เป็นต้นนะเขาทำให้คนดีมีอารยธรรมลำบากเป็นโหเป็นแสนแสนคนอย่างนี้เป็นต้นทั้งปรากฏตัวได้ทั้ง ลำบากอยู่ทางบ้านที่ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเสริมหนุนกันอยู่ นะทั้งประเทศนั่นแหละทั้งในต่างประเทศด้วยที่เสริมหนุนกันปราบพลังชั่วอันเนี้ยโอ้โห มันเป็นวิบากร้ายของคนชั่วร้ายที่จะร้ายกาจที่สุดเลย ถึงวันนี้นี่เขาก็พ่ายแพ้มาเป็นลำดับลำดับ มาดูความพ่ายแพ้ของเขามา อาจารย์คงไม่ไล่มามันเยอะเขาแพ้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มัน เราเห็นแล้วใช่ไหมเขาพ่ายแพ้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เห็นแล้ว เอาลองไล่คร่าวๆคร่าวๆมาก็ได้นะพ่ายแพ้ตั้งแต่ยาบ้าห้าเม็ดนึงแล้วเริ่มต้นยาบ้าห้าเม็ดก็แพ้ไปใช่ไหมมาเอ่อพิชิตชื่นบานก็พ่ายแพ้ไปเศรษฐาก็พ่ายแพ้ไปใช่ไหมล่วงไปอย่างนี้เป็นต้นนะโครงการหลายๆหลายๆอย่างเร็วๆร้ายๆก็พ่ายแพ้ไป จะขายเหล้าวันพระนี่ก็ล่าถอยไปพ่ายแพ้ไปน่าอย่างนี้เป็นต้นน่ามันมีอะไรอีกล่ะแม้แต่แจกเงินดิจิตอลต่างๆนี่นะก็ทำไปได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวโดนคดีกันอยู่เนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะแจกเงินดิจิตอลนะมันทำลายเศรษฐกิจ นะทำลายเศรษฐกิจนี่ถ้าไม่ไม่ต้องเอาเงินกว่าแสนล้านนี่นะถ้าไม่ต้องเอาเงินกว่าแสนล้านไปแจกและให้ประชาชนซื้อกินซื้อใช้เฉยๆเนี่ยแล้วซื้อกินซื้อใช้ส่วนใหญ่จากนายทุนที่เขาเป็นเจ้าของการผลิตเงินกลับมาสู่นายทุนหมดเงินภาษีประชาชนกลับมาสู่นายทุนเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นไงโอ้โหหมดเงินหมดทองเลยทีนี้แล้วเงินนั้นคือเงินภาษีประชาชนกับเงินยืมของประชาชน คือเอาภาษีประชาชนกับเอาเงินยืมล่วงหน้ามา ประชาชนก็เป็นหนี้เป็นสินหมดเงินหมดทองนี่นะถ้าไม่ได้เชื่อไหมว่าถ้าไม่ได้เอาเงินกว่าแสนล้านไปแจกกันแบบสุรุ่ยสุร่าย แทนที่เงินเหล่านั้นจะเอามาสร้างให้เกิดผลผลิตที่งอกเงยมันทำได้ ให้เกิดผลผลิตเกิดรายได้ที่งอกเงยมั่นคงยั่งยืนเนี่ยได้ถ้าใช้อย่างมีปัญญานะไม่ใช่เอามาแจกกันแล้วก็ซื้อกินซื้อใช้กันหมดอย่างนี้มันมันใช้ไม่ได้แบบนี้นะก็หมดเงินไปเชื่อไหมว่าถ้าไม่ได้ไปแจกสุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นนะนะ เงินแสนล้านถ้ากว่าแสนล้านนะถ้ายังเหลืออยู่เนี่ยตอนนี้นะที่ทำขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แล้วจะประกาศใช้แล้วเนี่ย นะเพราะว่า รัฐบาลก็ไปเจรจาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไร นะเขาก็ยืนยัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนักนะไม่ใช่ธรรมดานะก็แพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รับรองเลยนะผู้ประกอบการ หลายรายนี่ไม่ว่าโดยเฉพาะรายกลางรายย่อยนี่นะรายย่อยรายกลางเนี่ย เจ๊งกันละเนระนาดเลยนะบางเจ้าเนี่ยต้องหยุดเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะต้องหยุดเลยไปต่อกันไม่ไหวเลยนะ อย่างนี้รายใหญ่ก็กระเทือนไม่ใช่ไม่กระเทือนกระเทือนกันหมดนั่นแหละ แต่รายเล็กรายกลางนี่กระเทือนที่สุดเลย พี่น้องเชื่อไหมว่า สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ถ้ามีเงินอย่างน้อย สองหมื่น สามหมื่น หรือ สี่หมื่น ล้านเนี่ยนะ ประมาณนี้เป็นอย่างน้อยนะ จะประคองสถานการณ์ได้ จะมาช่วย นะคนที่เดือดร้อนกรณีที่ทำทำอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะ มันมีกอง ถ้ามันมีเงินเหลือเนี่ยมันเอามาพยุงกันได้ว่าจะพยุงกันยังไง จะมาพยุงมาช่วยเหลือกันยังไงให้หายใจหายคอได้ นะ เอามาพยุงกันได้นะ ยิ่งมีเงินเป็นแสนล้านนี่พยุงกันได้ หรือราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยถ้ามีเงินเป็นแสนล้านก็พยุงกันได้นะ เอามาช่วยกันจะไปแง่ไหนเชิงไหน ถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ พยุงได้นะ พอฝ่าวิกฤตกันไปได้ แต่นี่เป็นไง โอ้โห ภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเอาเงินที่ไหนมาพยุง แล้วราคาผลผลิตการเกษตรตกต่ำจะเอาเงินที่ไหนมาพยุง เพราะเอาไปแจก สุรุ่ยสุร่ายหมดแล้ว เข้ากระเป๋านายทุนหมดแล้ว หรือนายทุนจะเอามาพยุงเหรอ ทุกทีที่เกิดวิกฤตต่างๆ ไอ้นายทุนที่รวยเอารวยเอานี่นะ โดยเฉพาะระบอบทักษิณนี่แหละใช่ไหม เคยมาพยุงไหม เคยเอาเงินต่างๆมาพยุงความเดือดร้อนของประชาชนไหม ไม่เคยเลยใช่ไหม เงินที่เอาไปเยอะแยะโกงไปเยอะแยะ โกงแบบโกงโกงแบบ น่า ทุจริตเชิงนโยบายก็มีใช่ไหม ไม่เคยเอามาพยุงเลย พวกรวยๆทั้งหลาย เอามาพยุงหรือเปล่า ไม่เคย จริงๆแล้วเฉพาะหน้านี่นะสามารถเอามาพยุงได้นะ จะบอกให้ เฉพาะหน้านี่สามารถเอามาพยุงได้ นะแล้วมันไปกันได้ มันพอให้พี่น้องเจอวิกฤตแบบนี้ เพราะเรากำหนดต่างชาติได้ไหม กำหนดไม่ได้นะ กำหนดต่างชาติเนี่ยกำหนดไม่ได้ พูดถึงประเด็นนี้เดี๋ยวจะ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 พูดทางออกตรงนี้เลยนะ รัฐบาลรับรองเขาคิดไม่ออกหรอก ต่อให้คิดออกก็ไม่ทำ คิดไม่ออก คิดออกก็ไม่ทำ ที่จะช่วยเหลือประชาชนขอยืนยันเลย เศรษฐกิจอย่างนี้นะ คุณจะไปกำหนดอเมริกาได้ไหมถามจริงๆเถอะ กำหนดเขาไม่ได้หรอกใช่ไหม เขานิสัยยังไงเขาก็นิสัยอย่างนั้นใช่ไหม เขาคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นใช่ไหม เราไปกำหนดต่างประเทศได้ไหม กำหนดคนอื่นได้ไหม ว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้กำหนดได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม เรากำหนดตัวเราได้เท่านั้นใช่ไหม เอาประเด็นนี้ว่าหนึ่งถ้าเรากำหนดตัวเราถ้ารัฐบาลเนี่ยนะมีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์เสียสละมีปัญญาอย่างแท้จริงนะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบที่ใช้มา ไม่ว่าเอาไปแจกกว่าแสนล้านไม่ว่าจะซอฟต์พาวเวอร์กว่า ห้าพัน ล้านไม่รู้เงินหายไปไหนไม่รู้จะไปดูงานต่างประเทศไปประชุมต่างประเทศแต่ละทีหมดตั้งหลายร้อยล้านใช่ไหม หมดเป็นร้อยล้านมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ นโยบายอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วมัน ผลาญเงินไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรายังไม่ต้องใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นยังไม่ต้องพูดถึงว่าเอาไปใช้อย่างอื่น ถ้าไม่ต้องใช้สุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นเจอวิกฤตอย่างนี้เอามาแก้วิกฤตได้ไหมได้เอามาช่วยแก้วิกฤตได้ มันไม่มีใครรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนไหนใช่ไหมมันต้องไม่ประมาทไม่ใช่ไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เสียงใช่ไหม อันนั้นไป ให้ตัวเองได้เสียงใช่หรือไม่ ซื้อเสียงใช่หรือไม่ใช่ไหมเอาเงินประชาชนซื้อเสียงประชาชนใช่ไหม มันก็หมดเงินเท่านั้นเองอ่ะก็ตายเลยไม่ได้มีอะไรงอกเงยเลยอ่ะ ไม่มีอะไรงอกเงย อาจารย์ยังเคยยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพ่อแม่เขาให้เงินลูกเขาน่ะกว่าหมื่นบาทอีกใช่ไหมทั้งชีวิตน่ะส่วนใหญ่อ่ะพ่อแม่เลี้ยงลูกน่ะให้เงินหมื่นบาทเหรอโอ้ยเกินนั้นทั้งนั้นแหละใช่ไหมเวลารวมๆกันค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่ะถามว่ามันพอไหม มันไม่ได้พอใช่ไหมขนาดให้เยอะกว่านั้นน่ะยังไม่พอเลยถ้าไม่ได้สอนวิธีสอนวิธีดูแลสอนวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องใช่ไหม ถ้าสอนการใช้ชีวิตที่ถูกต้องมันก็ตั้งหลักตั้งลำได้ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ได้สอนการใช้ชีวิตที่ถูกต้องก็หมดเงินไปเปล่าๆวันๆมันจะไปพออะไรแค่หมื่นบาทอ้างว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แค่แจกเงินหมื่นบาทเฉยๆนี่นะ โอ้ย ถ้ามันทำได้อย่างนั้นนะประเทศอื่นๆก็ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกประเทศไทยก็ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกใช่ไหมประเทศอื่นๆก็ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกเพราะอะไรเพราะเขาสามารถมีเงินให้คนแต่ละคนเนี่ยมากกว่าหมื่นบาทอยู่แล้วใช่ไหม มีให้ได้มากกว่าหมื่นบาทอยู่แล้วล่ะแต่ละประเทศน่ะเก็บภาษีอะไรอะไรไปนี่ก็ทำได้ อย่าว่าแต่รัฐต้องมาให้เลย พ่อแม่เขาให้ลูกเขาน่ะมันมากกว่านั้นอีกใช่ไหม ป่านนี้มันก็หมดปัญหาไปหมดแล้วสิทุกคนก็ตั้งหลักได้หมดแล้วสิก็ไม่ต้องพึ่งรัฐหรอก ใช่ไหม พึ่งพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขาที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันน่ะมันมากกว่านั้นอีกป่านนี้ปัญหาเศรษฐกิจมันหมดไปหมดแล้ว แล้วแค่แจกเงินเฉยๆนะไม่ต้องรอรัฐบาลเพื่อไทยหรอก แค่ปอเด็กเล็กก็ทำได้ใช่ไหมถ้ามีเงินน่ะใช่ไหม ยังไม่ต้องจบปอเด็กเล็กหรอก <laughs> เกิดมาอ้อแออ้อแอเดี๋ยวถ้าบอกเออถ้าเออเอาบอกแจกเงินเขาก็พอทำเป็น <laughs> เขาก็พอทำเป็นน่ะนะ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาหรอกการใช้ชีวิตที่ถูกต้องต่างหากเล่าจึงจะแก้ปัญหาได้ นะเอาละนี่ก็เลยใช้เงินอีรุ่ยชุยแฉกไปก็หมดไปเลยทีนี้นะเกิดวิกฤตขึ้นมาไม่มีเงินแก้ปัญหาตอนนี้ดูสิจะแก้ปัญหาได้ไหมล่ะคนผู้ส่งออก ทั้งโอ้โห ไปจ่ายภาษีมันมันก็แย่สิเนาะมันต้นทุนมันก็สูงขึ้นใช่ไหมก็ไปไม่รอดกันจะไปขายยังไงใครจะซื้อมันแพงใช่ไหมก็ไปกันไม่รอด เสร็จแล้ว เนี่ยแล้วถ้าเขาต่อรองเรื่องนำเข้าตัวเองจะไปเปิดอะไรให้นำเข้ามาที่มันถูกกว่าคนไทยทำอีกใช่ไหม